Honda City RS นะครับ โมเดลตัวนี้ก็ประมาณ สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ ชุดหุ้มเบาะแบบหุ้มเรียบนะครับ ไม่เสริมเบาะนะครับ อ่า เรียบไปตามเบาะเดิมแบบไลเนอร์ แบบไลเนอร์ก็จะมีลักษณะการเดินตะเข็บด้ายนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ อ่า แบบนี้เลย ลูกค้าเลือกเป็นหนังดำด้ายแดง อ่า การตัดเย็บปานีตสวยงาม การตัด เอ่อ ชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับข้อดีของเขาคือจะทับเบาะเดิมโดยที่จะไม่มีการรื้อของเดิมออกนะ ในวันข้างหน้าเนี่ย อย่างเช่นรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาเป็นเบาะหนังผสมอะคันทาร่าเนาะ หนังกลับด้านละด้านตรงกลาง ถอดตัวนี้ออกก็ยังเป็นของเดิมโรงงานอยู่นะครับ สามารถถอดได้ อ่า เวลาถอดแล้วรถก็ไม่เสียราคา สภาพก็จะเป็นเหมือนวันก่อนใส่ อ่า นี่เน้นนะ อ่า เราเน้นย้ำกันเลย สวยๆแบบนี้ งานเข้ารูปนะครับ โอเค ปรับเลื่อนได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ปรับเอนเบาะ โอเค แบบนี้เลย สีหนังก็เลือกได้นะครับ หนังสังเคราะห์ พี วี ซี เรารับประกันให้สองปี ดูข้างหลังกันบ้าง ข้างหลังตัวนี้จะเป็นหัวหมอนในตัวสามใบนะครับ มีกระเป๋าให้สำหรับข้างหลังเบาะหน้านะครับ ตัวตรงกลาง อาร์ เอส จะมีเท้าแขนนะครับ ถ้าตัวรุ่นธรรมดาจะไม่มีเท้าแขน ถ้าเป็นรุ่น ตัวไฮบริดตรงนี้เขาจะมีเป็นเจาะช่องระบายอากาศนะครับ ทางร้านตัดตรงรุ่นหมดนะ ไม่ต้องห่วง อันนี้พอเราไม่ใช้เราก็เก็บแบบนี้เลย อ่า เก็บง่าย แล้วก็รูดคืน ก็จะสวยๆแบบนี้ นะ โอเค ท่านใดสนใจตัวชุดหุ้มเบาะก็แจ้งกันได้นะครับ สวยๆแบบนี้ ลายตะเข็บสวยๆ เรียบๆเนียนๆ อ่า นั่งแล้วก็ไม่เลื่อน อายุการใช้งานนาน รับรองได้ ล่าสุดลูกค้าแจ้งมาใช้เป็นสิบปีแล้วครับ อ่า ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะ อันนี้ต้องบอก โอเค สนใจก็ทักร้านอัลติเมทนะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ